วันนี้ฮันนี่จะพาทุกคนมาเก็บ Italian Brainrot ที่มีสึนามิเป็นอุปสรรค แต่วันนี้ฮันนี่ไม่ได้มาธรรมดา เพราะฮันนี่พาคุณ Violet ผู้เย่อหยิ่งอีโก้สูง หน้าตาเบื่อโลกปากไม่ดีนิสัยแย่ แถมยัง
นี่เธอมีปัญหากับฉันใช่ไหมเนี่ย
มาเล่นแบบนี้ด้วย จะเป็นยังไงนั้นไปหนีสึนามิกันเลย ในที่สุดฮันนี่ก็ลากคุณ Violet มาสำเร็จสักที แต่ฮันนี่ไม่เคยเล่นแบบนี้เลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เอาล่ะทุกคนวันนี้ฮันนี่กับคุณ Violet จะขโมยได้เยอะแค่ไหน ตามไปดูกันเลย เย้
ฉันต้องได้เยอะกว่าเธอแน่ๆ
ก็ลองดูซิว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน
แค่วิ่งฝ่าคลื่นก็พอสินะ ไปแล้วนะ
รอฮันนี่ด้วยอ้าอ๋อแค่เริ่มก็ตุยซะแล้ว
<laughs> กระจอกจริงๆเลยฮันนี่
อย่าให้เห็นนะว่าโดนคลื่นซัดน่ะ
ระดับนี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
ก็คอยดู
คลื่นกระจอกพวกนี้ แค่เราโดดตรงลงตรงนี้ก็พอแล้ว
เดี๋ยวฮันนี่จะตามไป
กิ้งลงไปแล้วดิ
อ้าว เอาอีกแล้วฮันนี่ไม่รอดอีกแล้ว
นี่ฮันนี่ฉันได้กล่องซูมมาด้วยล่ะมี FC ให้ฉันมานะ
น่ารักมากเลย
ดูนี่นะฉันจะได้ตัวอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย FC ให้อะไรมานะ
ฮึบโอ้นี่มัน
เฮ้ย
ระดับ legendary เลยนี่นะ
นี่มันแตงโมนี่แตงโมแตงโมแตงโมหรือเปล่า แตงโมแตงโมแตงโม
ดูท่าทางว่าฉันจะไม่ต้องไปวิ่งให้เหนื่อยแล้วล่ะนะ
เย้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 มี FC ให้ของมา เอ๊นี่มันตัวอะไรกันนะ หน้าตาพิลึกแท้แต่ก็ขอบคุณนะคะ
เราวิ่งไปให้ไกลกันเลยดีกว่า
เอาสิ ไปกันเลย
แน่จริงก็ตามมาสิ
อ้าย
FC จะตามมาก็ได้นะ
ไปกันเล
เร็วเข้า
ย ยูฮูเย้เฮ้
วิ่งไปทางนู้นเลย รอตรงนี้ก่อน
หลบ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 อันนี้
ตามฉันมา ตามฉันมาไม่มีตายแน่
ไม่เชื่อหรอกค่ะ มาคอยดูว้าย
ไม่ได้สิตามฉันมาเร็วเข้าฮันนี่
ฮันนี่กำลัง
เราจะไปให้ไกลที่สุดเลยใจเย็นเข้าไว้
เชื่อได้ไหมนะคะ
เชื่อได้สิดิฉัน Violet เลยนะไม่ใช่เจ้าหัวยุ่งแน่นอนขึ้นไปล่ะอันนี้มาเร็วมาก
รับทราบค่ะคุณ Violet
ตามฉันมาก็พอนะ
โอ้โห
รอก่อนรอก่อน
แล้วฮันนี่จะไปได้ยังไงนี่ถ้าจะมารัวขนาดนี้
เราต้องไปบล็อกต่อไปให้ได้
ได้เลยค่ะคุณ Violet โอ้โห ไปกันเลย
ไปเร็วเข้า เร็วเข้า
จังหวะนี้แหละวิ่ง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 
เร็วเข้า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 
วิ่ง 4คูณล้านไปเลยปุ๊บ
ต่อไปเลยฮันนี่เร็วเข้า
ปุ๊บ ฮันนี่
มากลับมากลับมานี่
อ้ายฮันนี่ว่ามันไม่ได้ ปุ๊บโอ้ยตายแล้วคุณ Violet เกือบไม่รอดแน่
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เร็วน่าดูเลยฮะ
อุ้ยน่ากลัวมาก ไปกันเลย
ไปเลยจังหวะนี้แหละฮันนี่
ไปกันต่อ
ถ้าไม่ดีแล้วฮันนี่กลับมา
ฮันนี่มาไม่ได้ฮันนี่มาไม่ได้ฮันนี่มาไม่ได้อ้าว
กลับมาเร็ว
ว้า ฮันนี่ว่าเราต้องมี VIP ไหมคะคุณ Violet ได้
ฉันว่า
FC
แต่ฉันว่าเธอต้องกลับไป up speed เท้าก่อนนะเธอหาจังหวะยิ้มแล้วกลับเอาเองแล้วกันนะตัวใครตัวมัน
ไปกันเลย
ฮึบ
ไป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  FC ได้อะไรนะ
เด็กๆไปน้อง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ้าย เย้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 ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ คุณป้าแกเรียกใครว่าป้ายะ สวัสดีค่ะคุณพี่สุดสวย ค่อยพูดกันง่ายหน่อย ฮันนี่จะต้องอัพยังไงเหรอคะคุณพี่
เธอก็แค่กดอันล่างสุดสีเขียวน่ะบวก10 speed ไปเลย เธอก็จะวิ่งเร็วแบบสุดๆไปเลยเลยนะ เพราะว่าเธอค่อนข้างที่จะตังค์เยอะเธอรีบพันเลยเนี่ย ความเร็วแค่นี้นะ เธอก็วิ่งไปได้ไกลสุดแล้วล่ะ
อ้าวเงินไม่พอ หาเงินฮันนี่หมดแล้วอย่างนี้ต้องไปปั๊มซะแล้ว ไปเลย ว้าว โอ้ my god มันเร็วขนาดนี้เลยเหรอคะคุณ Violet
แค่นี้เธอก็วิ่งไปได้ไกลสุดๆแล้วล่ะ
โอ้ my god นี่เลย ว้าว โอ้ my god
ฮันนี่รอฉันด้วยหน่อยนะ
โอ้ไกลลิบหลี่เลยคุณ Violet ไม่ทันฮันนี่หรอกนะบอก
ฉันจะโชว์ให้ดูนะว่าฉันเองก็วิ่งได้เหมือนกันแล้วนะ
ไหนอะอุ้ยมาแล้ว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 
จ๋อ วิ่งไปก่อนเลย
ไปไอ้ฮันนี่ว่าหยุดก่อนไอ้หยุดก่อนอ๋อเบรกไม่ทันมันเร็วเกินนะคุณเวลอุ้ยมีคนให้ของขวัญฮันนี่เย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 ่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเย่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 น่ารักที่สุดเลยเย่เย่ฮันนี่ได้อีกแล้วเย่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 
หน่อยนะ ฉันขอของบ้างสิ
เอ๋นี่ตัวอะไร
เอาไปฉันบ้างสิฉันเองก็ไม่มีเหมือนกันนะเฟ้ย
FC น่ารักที่สุดเลย เย้ฮันนี่ได้อีกแล้วขอบคุณค่ะเปย์จริงๆเลย FC เราเนี่ย
ขอโทษนะครับผมขอบ้างจะได้หรือเปล่านะ
เปล่าประโยชน์นะคะคุณ Violet
หน่อยนะ
เย้เย้เย้
ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
เอาละปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห
จ๋อ จ๋อ
ว้าว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมันเร็วมาก
หน่อยนะ คอยดูเถอะนะฮันนี่ฉันจะวิ่งตามเธอให้ทันเลย
โห
แค่นี้กระจอกนะ เจ๋อกลับแล้วไฟ
แน่จริงอย่ากลับมาสิ
เธอน่ะวิ่งเร็วแต่ทำไมเธอไม่วิ่งไปก่อนล่ะฮันนี่
ฮันนี่ save อยู่ค่ะ
คอยดูเถอะนะฉันจะไปถึงระดับ legendary เลย
ฮันนี่จะคอยดูนะคะ
ดูแล้วกันฉันไปละ
ฮันนี่นำแล้วนะ
เย้ย
ว้า
ตัว legendary อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ว ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดคุณ
นี่
Violet ก็แพ้ฮันนี่สินะ
หน่อยนะ จืย อันนี้ฉันตามเธอทันแล้ว
โหฮันนี่หลับไป 3ตื่นคุณ
เฮ้ย
Violet เพิ่งกลับมา
ฉันหาตังค์ด้วยตัวของตัวเองเฟ้ย
เอาล่ะจังหวะนี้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 ไม่รอดไม่รอดอีกแล้วไม่รอดอีกแล้วเย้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  FC ระวังนะคะ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
หลบตรงนั้นได้ด้วยเหรอคะคุณ Violet
ได้สิ
แล้วฮันนี่หลบได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมล่ะคะ
เพราะเธอไม่ได้ซื้อ VIP ยังไงล่ะ
งานนี้แหละฮันนี่รอดแน่นอนฮันนี่รอดแน่นอนเย้
จื้ยวิ่งละเฟ้ย
เป็นยังไงล่ะคุณ Violet
จำเฟ้ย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 
ไม่มีทางมาถึงฮันนี่ได้หรอกให้ คุณ Violet ฮันนี่มาถึงเส้นชัยแล้ว
เล่นชายอะไรอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ฮันนี่จะคอยดูนะไม่เห็นเลยคุณไวโอเลตเลย
เป็นแค่ฮันนี่แท้ๆ
เฮ้คุณ Violet อยู่ไหนนะฮันนี่มองไม่เห็นเลย
ย่า
นี่ FC มา
เฮ้ยเดี๋ยวจะมัด
เฮ้ยเย้ เย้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 ขอบคุณนะคะอ้าว
<laughs> เธอไม่ดูอะไรซะแล้วฮันนี่
แล้วคุณ Violet รู้อะไรล่ะคะ
เธอเคยเห็นสึนามิระดับอสูรหรือเปล่าล่ะ
ระดับอะไรนะ
ระดับอสูรน่ะฉันจะเสกมาให้ทุกคนดูเอง
ไหนอะ
โดยใช้เงิน19 Robux ยังไงล่ะ
ไหนดูซิว่าจะเจ๋งแค่ไหน
มาแล้ว
โอ้
ย่า
โห
<laughs>
โอ๊ย
หน่อยนะนี่ฉันใช้ตอนที่เธออยู่ในหลุมอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่าว่าแต่มีอีกไหมล่ะฮันนี่
ฉันเสียตังค์ไปทำไมกันเนี่ยแน่จริงเธอก็ลงไปอีกรอบนึงสิ
คิดได้เหรอคะคุณหัวคิดได้เหรอคะคุณ Violet
วิ่งไปเลยฮันนี่
ไปแล้วนะ โอ้ย
จงออกมา
อ๋อ
อสูร
ฮันนี่ตายแล้ว แต่ฮันนี่ไม่ได้คิดเพราะว่าคลื่นของคุณ
<laughs>
Violet นะคะว้ายเสียฟรี
อย่างนั้นเหรอ งั้นก็แปลว่าเธอก็กระจอกอยู่ดีนั่นแหละนะ
เฮ้ยสนุกไหมฮันนี่สนุกมากเลย FC ใจดีมากๆเลยฮันนี่ไม่เหนื่อยเลยทุกคนดูบ้านฮันนี่สิโอ้โหเต็มไปหมดเลยเนี่ยได้อีกแล้วเย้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 
เจ็บใจนักเชียว
ขอบคุณมากเลยค่ะเย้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 
จี
โอ้ยหรูหราหมาเห่าไปเลย
สุ ดยอดเลย
เย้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 
อันนี้
เฮ้
ฉันได้ตาลาเลโลตาลาล่าเจ้าฉลามใส่รองเท้าผ้าใบ น้องวิวให้ฉันมาอีกแล้วเหรอนะ
โอ้ยฮันนี่อยากได้มองอ่
ยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ
ยุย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 ทำยังไงนะทำยังไง
ฉันเองก็ไม่เบาเหมือนกันนี่นะ
ในที่สุดวันนี้ภารกิจฮันนี่ก็สำเร็จนี่เป็นยังไงบ้านฮันนี่คลิปหน้าอยากให้ฮันนี่ไปทำอะไรที่ map ไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะหรือว่าอยากจะให้ฮันนี่วางแผนแอบให้คุณหัวยุ่งกับคุณ Violet แอบจิ้นกันอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ
แต่ว่าอะไรนะฮันนี่
เปล่าค่ะฮันนี่ไม่ได้พูดอะไรเลยนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากกดติดตามเพจ Facebook และ TikTok ของฮันนี่จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆจากฮันนี่นะวันนี้ฮันนี่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
เจอกันนะ จงออกมาขึ้นในกระสุน
เบียวตลอดเลยนะคุณ Violet อ้ายอู้
<laughs> ไปได้แล้วเลยนะ
บา
ไว้เจอกันนะ
ย